สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศเช้านี้ สาวหม่องก็เข้าโคกเข้าป่านาเจ้าของคือเก่าละค่ะ มาหาอยู่หากินหาเห็ดหมานๆค่ะพี่น้อง ไปลุ้นไปรับชมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ ได้หลายบ่ได้หลายกะเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ กะอย่าลืมเด้อพี่น้อง สาวหม่องเปิดเพจค่ะ ฝากเฟซบุ๊กแฟนเพจนำแน่เด้อพี่น้อง ฝากเฟซบุ๊กแฟนเพจสาวหม่อง Channel แฟนเพจเด้อค่ะ เข้าไปติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ เฟซบุ๊กแฟนเพจพี่น้อง กะขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ ไปพี่น้อง เป็นการบ่เสียเวลา เฮาไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ นี่หว่างหั้นสาวหม่องเก็บมาหน่อยหนึ่ง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เห็ดเฟียง ไปเอาอยู่กองเฟียงพี่น้อง ไปเก็บเอาอยู่กองเฟียงค่ะ กำลังเป็นดอกเป็นไข่เป็นนั่นก็มีค่ะ ปะ บัดนี้เฮามาเก็บเห็ดป่าบัดนี้ สาวหม่องเห็นไว้ดอกหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เห็ดหน้างัว เห็ดกระด้างงัวตัวเนี้ยค่ะ พุ้นนะคะ โอ้ หญ้าคาก็หลาย นี่ค่ะ เก็บให้เบิ่งไกลๆค่ะนี่ อึบ โอ้ เห็ดกระด้างงัวค่ะ บ่ได้เอามีด ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา เห็ดหยังเป็นขาวๆ โอ้ เห็ดข่าเด้อค่ะ เอาไปแกงคือกัน เพราะว่าเห็ดข่าป่าสาวหม่องนี่แกงแซ่บเด้อค่ะ รสชาติเผ็ดนิดนึง แต่ว่าเอาไปแกงรวมกับเห็ดป่าทั่วไป นี่ค่ะ เห็ดข่าเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นสิเป็น นี่ บางที่เพิ่นก็เอิ้นเห็ดน้ำนมเด้อค่ะ นี่ นี่ เพราะว่าเพิ่นมีน้ำนมออกมาพร้อม มีดอกเดียวส่ำนี้ติ จะมีอีกอยู่ค่ะ เพราะว่าสาวหม่องบ่ได้ทันได้เปิดเบิ่ง สองดอกค่ะ อยู่ใกล้กัน อึ๊บ เห็ดชนิดนี้มันอาจจะหน้าดอกมอมๆ เลยเด้อค่ะ เป็นเนื้อสากๆ ดอกพี่น้อง แต่ว่าไปแกงแล้วแซ่บค่ะ ยำกึดๆ แซ่บๆ เด้ เอาไปแกงรวมกันกับเห็ดชนิดอื่น เป็นน้ำหมาก โอ๊ย บ่ได้ดอกพี่น้อง สู้แล้วค่ะ ได้แต่เห็ดข่า เกิดปนกันกับเห็ดข่า เห็ดข่าน้อย น้ำหมากเอาไว้ แนมมาเห็นแดงแต่ไกลเลย เห็ดน้ำหมาก เกิดอยู่ใต้เหง้าบักนัดค่ะนี่ โอ้ กล้องก็มัวๆ ค่ะนี่ เห็ดน้ำหมากอีกดอกหนึ่ง นี่เห็ดดำเริ่มเกิดแล้วพี่น้อง เห็ดถ่าน นี่ค่ะ เห็ดถ่าน นี่ เห็ดเผิ้งขมค่ะ เอา ได้แต่นี่แล้วพี่น้อง หลุด โอ้ย โอ้ย หักแตกแล้วพี่น้อง เอ้า เป็นเสื้อต่อไปซะค่ะ ได้แต่ดอก โอ้ย เสียดายหลาย บ่ได้เอามีดมาจิ้ม ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อไป เสียดายเห็ดเผิ้งขมบางหันพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ จี่เพิ่น อุ้ย บง จี่เห็ดแป้ง มาเก็บอยู่นาก็บ่เคยผิดหวังจักครั้ง ส่วนน้อยพี่น้อง ส่วนน้อยที่ว่าเห็ดเพิ่นยุบเพิ่นบ่ออกจั่งซี้ เฮาก็สิบ่ได้นะคะ แต่ว่าส่วนหลายนี่ ถ้าหน้าเห็ดออกนี่บ่ผิดหวัง ได้เก็บแกงกินสมใจแน่นอนค่ะ แต่ว่าบ่มีเห็ดละโงก สาวหม่องอยากเอาเสื้อเห็ดละโงกมาใส่อยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าต้นยางใหญ่แล้วใส่บ่ติดว่าซั่น ก็เลยคิดแล้วคิดอีกอยู่นะคะ บ่ลองก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ลองเอามาใส่เบิ่งเนาะค่ะ สั่งเสื้อเห็ดบ่าวข้าวปุ้น ที่เพิ่นกำลังดังอยู่นี่ สาวหม่องสิลองสั่งมาใส่เบิ่ง นี่ค่ะ ดอกบ่ใหญ่ดอกค่ะต้นนี้ เป็นเห็ดน้ำหมากน้อย ดอกน้อยๆ เห็ดกระดังงัวค่ะ อึบ ฮอยบงกือกินพี่น้อง ไป สามสี่ดอก สี่ดอก ห้าดอก จูมก็มีค่ะ อึบ เดี๋ยวเด้อ บางหันเคลียร์พื้นที่พี่น้อง มีบงกือตัวใหญ่ค่ะ สาวหม่องก็เลยเอาไม้เคลียร์ออก สาวหม่องย้าน เป็นใบไม้ตูนๆ ขึ้นแม่นเห็ดบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งก่อน โอ้ แม่นอีหลีค่ะ โอ้ย เห็ดแปงเฒ่าแล้วมั้งนี่ เฒ่าแล้วค่ะ เอา ปกไว้ก่อน อันนี้ก็ โอ้ย สูเบิด สาวหม่องบ่เห็นมื้อวานนี่ ปล่อยเป็นเชื้อต่อไปค่ะ เห็ดน้ำหมาก อยู่กับเหง้าต้นแดงค่ะ นี่ เห็ดแปงค่ะ โอ้ มีจุ่มเพิ่นนำ เห็ดน้ำหมากเกิดกับเหง้าหญ้า จักดอกเนาะ สองดอกค่ะ โอ้ ยุอยู่พุ้นน่ะ เดี๋ยวเด็ดขาไว้ก่อนพี่น้อง สามดอกพุ้นตัวนี้ สามดอกค่ะพุ้นน่ะ สามขา นี่อีกดอกหนึ่ง ขายาวๆ นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็พอได้แกงค่ะ แกงกินเว็น พอจักอุจุหนึ่งพี่น้อง อูเอาค่ะ อูพอน้อยๆ เนี่ยค่ะ อูใส่ใบไผ่ตู้ดี หรือว่าใบแมงลักหอมๆ ค่ะ เก็บเห็ดอยู่นาเจ้าของเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เก็บทุกมื้อก็ได้ทุกมื้อละค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศต้นยางนาปนต้นแดงเด้อค่ะ ปลูกต้นยางนาปนต้นแดงแล้วก็ต้นจิกเก่าเด้อค่ะ ต้นจิกหรือว่าต้นเต็งนะพี่น้อง เต็งรัง ตระกูลเต็งรัง บรรยากาศช่วงนี้ก็เสียงตัดหญ้าตัดหยังเนาะค่ะ ฝนตกลงมาก็บ่พอมีน้ำดอกค่ะ ต้นยางก็มีพี่น้องทางบ้านถามเข้ามาก็ 10 กว่าปีแล้วล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ใหญ่ค่ะ ดินบ่ค่อยดี ปลูกเสริมป่าเก่า บ่ได้ใส่เชื้อเห็ดเด้อค่ะ สาวหม่องเอามาจากป่า ไปเก็บเห็ด เราเห็นมาอยู่ในป่าค่ะ สาวหม่องก็เลยหลกมาปลูก เพิ่นก็เลยใหญ่ฮ่วมกันก็มีเห็ดเกิดค่ะ กะคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ